สวัสดีค่ะมากินข้าวนะคะกับหมูสะเต๊ะนะคะแล้วก็ผัดนะคะบรอกโคลีนี่ค่ะราดข้าวน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะนะคะ แล้วนี่ก็ น้ำจิ้มอีกแบบหนึ่งนะคะมีแตงกวานะคะโอ้ขออภัยค่ะ มากินกันได้เลยจ้า กินแบบอร่อยนะคะกินข้าวกับหมูสะเต๊ะ แล้วมีผักกินง่ายๆชอบกินนะคะเจ้านี้นะคะหมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะ กินขนมปังก็อร่อยนะ น้ำจิ้มอะ ขนมปังมาจิ้มอะ อร่อย แตงกวานะคะ หัวหอมแล้วก็พริก ผัดผักแต่ไม่ใส่อะไรนะคะ กินกับข้าวไม่มีหมูไม่มีอะไรค่ะ ข้าวจะกินแค่นี้แหละค่ะ หมูสะเต๊ะไม่เสียบยาก เคยทำมาค่ะทำกินเอง ทำกินเองนะคะ ไม่ซื้อนะคะ เนี่ยเอาขนมปังมาจิ้มได้เลยค่ะ อร่อย เหนือข้าวอร่อยดี เนี่ยข้าวน้ำจิ้มอร่อย พริกแดง แตงกวาหัวหอมก็ดีนะคะเป็นแบบ จะได้แบบว่าหายใจสะดวก หัวหอมใหญ่ ชอบกินหัวหอมใหญ่ค่ะ หัวหอมแดงแต่ใบใหญ่ ปอกง่าย มาที่สองแล้ว คนไปคนไปน้ำจิ้ม นี่ อร่อยไหม นี่ค่ะนี่ วันนี้เมนูเราก็ กินหมูสะเต๊ะกับข้าว อร่อยอร่อย อร่อยมาก เจ้าที่ทำอร่อย น้ำจิ้มก็สุดยอดอ่ะ เติมความอร่อยลงตัว บรอกโคลี ถ้วยข้าวน่ารักจัง มากินกันได้เลยครับ ผัดผักอร่อย วิตามินดีมากเลยนะคะบรอกโคลีเนี่ย อยากดูบรอกโคลีนะคะเอามาจิ้มกับนี่นะอร่อย ไม่ต้องเผ็ดนะคะหวานหวาน กินแบบหวานหวาน น้ำจิ้มมากินกันค่ะ ผ่านไปผ่านไปผ่านไป อร่อยตลอด ชอบมากเลยค่ะเนื้อเขานุ่มนะ กินแตงกวาจิ้มไปด้วย กินแล้วอร่อย ของอร่อย เวลาเรากินเรานั่งอย่างสบายสบาย มีความสุขค่ะ กับการกิน เขาก็ เสียบไม้นี่ไม่ใช่ว่าเสียบง่ายนะเสียบยาก พอจะได้แต่ละไม้แต่ละไม้นะครับ เราก็อย่าให้มันก็เสียบไปแบบเนี้ยมันเสียบยาก กินขนมปังอร่อยมากค่ะ กินแล้วก็มีความสุขค่ะของอร่อย เขาทำน้ำจิ้มอร่อยมากเลยแม่ ชวนชิมทุกร้านที่อร่อย หน่วยชวนชิม ร้านไหนที่เราเอาอร่อยเขาบอกอร่อยก็เข้าไปชิมนะคะ บางทีเราไม่ได้นั่งที่ร้านนะคะ เราไปซื้อกลับมาทานที่บ้านแบบนี้แหละค่ะ บอกของอร่อยต้องทานที่บ้าน เพราะเป็นเขาก็ไม่มันไม่มีที่นั่งนี่คะ สั่งเลยสั่งกลับบ้าน มากินบรอกโคลีอร่อยมาก บรอกโคลีหัวละ20 บาทนะคะหัวเล็กๆสองหัวก็40กินเข้าไปให้อิ่ม ให้อิ่มและอร่อยไปด้วยนะคะ นี่เลย ไอ้นี่นะคะเราซื้อมาเขาย่างแล้วแล้วเราก็เอามาแช่ที่บ้านแล้วก็ ถึงเวลาเราก็อบไมโครเวฟนะให้มันร้อนๆนะคะ กินแล้วก็อร่อยไปด้วยกันนะคะ บางครั้งกินก็เสื่อมนะคะ กินกันให้อร่อยค่ะ พริกน่ากินจริง เมื่อวานไม่ได้ทำอะไรเลยทำแต่ภาษี ของทาง YouTube นอกนั้นออกเรียบร้อยเป็นภาษาอังกฤษหมด ต่อภาษีค่ะ3 ปีต่อครั้ง แต่ นอกนั้นครบผ่านหมด เหลืออย่างเดียวโหลดรูป ไม่ได้ ทำยังไงเปลี่ยนเป็น หลายแบบเลยค่ะก็ยังไม่ได้ นอกนั้นก็ผ่านหมดผ่านส่งผ่านทำเสร็จก็ส่งทำเสร็จก็ส่งเหลืออันนี้อันเดียวนะคะ แบบฟอร์มใหม่ค่ะ ครั้งที่สองนะคะ ออกแบบฟอร์มครั้งที่สอง แต่ว่าโหลดรูปภาพบัตรประชาชนไม่ได้ค่ะ เขาให้เปลี่ยนไปแบบตามที่เขาบอกในนั้นนะ ว่าถ้าไม่เข้าเอาใช้เขาอันนี้ ถ้าไม่เข้าใช้อันนี้ใช้ทุกอันแล้วมันไม่เข้าสักอัน แต่ก่อนเข้านะคะ ตอนที่ทำ ภาษีใหม่ๆอ่ะ ทำช่องใหม่นะคะเขาให้ ส่งบอกพิมพ์มาแล้วให้เราไปลงภาษี ครั้งนั้นเราโหลดภาพในกล้องนะคะได้อาจจะเป็นกล้องเก่านี่เป็นกล้องใหม่แน่ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว โหลดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไม่รู้จะทำไงก็บอกไปซะ แต่เราก็ส่งแบบฟอร์มไปหมดแล้วอะเหลืออันเดียวเอง ภาษีทางราชการ คือบัตรประชาชนเรานี่แหละ แต่มันโหลดไม่ได้ทุกอย่างก็ตรงหมดแล้วแหม ขาย ไปแก้ไขหมดแล้วนะมันก็ไม่ได้แก้รูปแล้วก็ไม่ได้ เข้าตามที่เขาบอกก็ไม่ได้ไม่เป็นไร อร่อย อร่อยมากค่ะ เดี๋ยววันนี้ลองอีกสักครั้งหนึ่งโหลด ไม่ได้ไม่ทำไงแล้วต้องไปให้ช่างทำให้มั้งคนที่เป็น ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะข้าวหมดพอดีนะคะขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิต บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันนะคะคลิปต่อไปว่าเราจะทานอะไรหรือเราจะไปร้านไหนไปซื้ออะไรค่ะบ๊ายบายสาธุนะคะ